ากคุณเกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบ วันนี้เราจะมาเช็คพื้นฐานของดวงชะตา ที่จักรวาลให้มาตั้งแต่คุณเกิด ท่านนะฮะชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อดิ้นรน แต่เพื่อสร้างฐานที่มั่นคงที่จะมั่งคั่งไปตลอดชีวิต เนื่องจากคุณเกิดภพที่สองของจักรราศีที่จักรวาลสร้างคุณมาตั้งแต่คุณเกิด ฉะนั้นก่อนฟังพื้นฐานดวงชะตาพิมพ์ใต้วิดีโอนี้ พร้อมสร้างฐานที่มั่นคง แล้วขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดี ชาวราศีพฤษภหนึ่ง เจ้าเรือนที่จักรวาลวางมานั้นคือดาวศุกร์หรือวีนัสหรือศุกระ ดาวศุกร์ให้พลังแห่งความหรูหรา ความรัก ศิลปะ เงินทองและการเพลิดเพลินในชีวิต เป็นดาวเดียวที่สามารถเปลี่ยนโลกวัตถุให้กลายเป็นโลกแห่งศิลป์และคุณค่า ราศีพฤษภจึงเป็นผู้สามารถสร้างความมั่งคั่งจากความงามความเรียบง่าย และพลังแห่งความรัก ความมั่งคั่งของคุณไม่ได้เกิดจากความเร่งรีบ แต่มาจากความแน่วแน่สม่ำเสมอและสุนทรียะ ฉะนั้นนะครับ เรือนที่หนึ่งหรือลัคนาของคุณเนี่ยนะฮะมันอยู่ในธาตุดิน มันแปลว่ามั่นคงทนทานสร้างรากฐานระยะยาว ลักษณะนิสัยใจเย็น คิดก่อนทำรักความสบายและไม่ชอบความวุ่นวาย จุดแข็งก็คืออดทนและสร้าง และพลังสร้างจากศูนย์ จุดอ่อนก็คือความยึดติด ช้าเกินไปกับการเปลี่ยนแปลงสามนะฮะเรือนที่สองการเงินของคุณ นะฮะพลังของพระศุกร์เนี่ยก็คือเป็นพลังเดียวกับพระศุกร์นะเจ้าเรือนที่สองเนี่ยแต่เป็นดาวพุธครองเรือนพฤษภเนี่ยมีดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินอีกหนึ่งดวงด้วยนะฮะแล้วก็ดาวพุธด้วย เป็นราศีที่จะทำให้การเงิน ของคุณเนี่ยจะถูกดึงดูดจากพรสวรรค์ มันแปลว่ามีพรสวรรค์ในการดึงดูดทรัพย์สิน ทั้งจากงานศิลป์ความงามธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือความสามารถส่วนตัว เงินจะไหลมาหา เงินจะไหลมาหากรู้จักใช้รู้จักสร้างคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เงินจะเข้ามา นี่คือพื้นฐานของคุณ เรือนที่เจ็ดนะครับ นั่นคือคู่ครอง มีดาวอังคารควบคุมความเป็นไป ความรักของราศีพฤษภจะดึงดูดคนที่แรงเร็ว มีพลังงานสูง คู่ครองคือคนที่กระตุ้นคุณให้กล้าเผชิญโลก และไม่หยุดอยู่แค่ความสบาย หากไม่บริหารอารมณ์ความรักอาจจะมีการกระทบกระทั่งอย่างรุนแรง เรือนที่สิบคืออาชีพบางครั้งในทางพระเวทเป็นเป็น Saturn เป็นพระเสาร์ บางครั้งเป็นราหูตามโหราไทย แต่ต้องบอกว่าพฤษภเนี่ยมั่งคั่งจากความมุ่งมั่นระยะยาว การทำซ้ำและการจัดระบบ ชะตาอาชีพจะเติบโตช้าแต่มั่นคงที่สุดใน สิบสอง ราศี หากเรียนรู้ระบบการเงินการลงทุนและโครงสร้างจะเป็นผู้มั่งคั่งอย่างมั่นคง เรือนที่ สิบสอง คือพลังจิตนะเป็นดาวอังคาร ความมั่งคั่งจิตวิญญาณเกิดเมื่อพฤษภปล่อยความยึดติด พลังของคุณจะปลดล็อกทันทีเมื่อปล่อยมือจากอดีต และหันไปสร้างอนาคตด้วยพลังปัจจุบันชาวราศีพฤษภเนี่ยผมมีตัวอย่างบุคคลระดับโลกที่เขาใช้พลังของราศีพฤษภ นะเช่นแบ็คแฮมความมั่นคงของเขามาจากความคงเส้นคงวาบวกสไตล์ที่ขายได้ทั้งโลกอเดลอย่างเงี้ยราชินีเสียงจากพระศุกร์ร้องเพลงด้วยจิตวิญญาณแห่งความมั่นคงและเศร้าอย่างสุนทรีมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะฮะใช้ความแน่วแน่และระบบสร้าง Facebook ที่เปลี่ยนโลก เรียบง่ายแต่ทรงพลังเท่ากับสไตล์ของชาวราศีพฤษภแท้ๆ เพราะนั้นนะครับถ้าคุณเกิดราศีพฤษภจงรู้ไว้คุณคือผู้ถูกส่งมาเพื่อ สร้างสวนแห่งความมั่งคั่ง ไม่ใช่เพื่อวิ่งไล่จับเงิน เพราะเมื่อคุณอยู่ในคลื่นที่ใช่เงินจะวิ่งมาหาคุณเองโดยไม่ต้องล่ามัน ภารกิจที่แท้จริงที่จักรวาลสร้างมาของราศีพฤษภ หนึ่งปลุกความสามารถในการสร้างให้เป็นระบบ สร้างแล้วเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตถ้าใครโดนปิดกั้นเนี่ยภารกิจตรงนี้ก็จะหายไปนะสองนะครับใช้พลังสุขเพื่อสร้างความสุขแบบมั่นคงไม่ใช่ฟุ่มเฟือย สามสลัดความกลัวการเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มปรับตัวทีละน้อย สี่ใช้คู่ครองหรือหุ้นส่วนเป็นแรงผลักไม่ใช่แรงดึง ห้าลงทุนในทรัพย์สินและระบบมากกว่าความพอใจชั่วคราวคุณไม่จำเป็นต้องพูดดังไม่ต้องวิ่งแข่งแต่เมื่อคุณยืนหยัดอยู่กับคุณค่าของตนเองโลกทั้งใบจะเงียบเพื่อฟังคุณเพราะนั้นคุณเกิดราศีพฤษภไม่ใช่เพราะจักรวาลต้องการให้คุณวิ่งตามเงินแต่เพื่อให้คุณสร้างระบบที่เงินวิ่งตามคุณตลอดชีวิตคุณคือราศีที่มั่งคั่งที่สุดตามธรรมชาติเพราะคุณไม่เชื่อในโชคแต่คุณเชื่อในสิ่งที่ปลูกแล้วเติบโตได้จริง เพราะนั้นนะฮะผมถึงสร้างคอร์สนี้ ให้คุณ นะฮะโดยเฉพาะ นี่คือคู่มือปฏิบัติจริงหนึ่งร้อยวันนี่คือหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่ง ฉบับราศีพฤษภที่จะพาคุณเปลี่ยนความสม่ำเสมอให้กลายเป็นพลังดูดเงินโดยไม่ต้องวิ่งไล่ล่าคอร์สนี้เนี่ยคุณจะได้รับหนึ่งร้อยกฎมั่งคั่งตามปรัชญาโบราณนะฮะ และคุณจะได้ workbook นี่คือเล่มนี้นะฮะนี่คือคู่มือหรือภารกิจสมุดภารกิจ ที่ออกแบบมาเพื่อปลูกความมั่งคั่งแบบเติบโตไม่หยุด คุณจะได้ฝึกเพิ่มพลังของดาวศุกร์และดาวเสาร์ในดวงคุณทำให้คุณมั่งคั่งขึ้นและมั่นคงขึ้นคุณจะได้ฝึกปลดล็อกเงาที่ขวางทางเงินในจิตคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะได้แนวคิดบวกแผนปฏิบัติที่เปลี่ยนจากคนเก็บเงินเป็นคนให้เงินทำงาน คุณจะได้คลิป กว่าหนึ่งร้อยกฎ นะฮะดูซ้ำได้ตลอดและได้ใช้พลังของราศีพฤษภสร้างความมั่งคั่ง จากหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่ง ของโลกใบนี้ คุณไม่ต้องสร้างเสียงดังแค่สร้างระบบที่มั่นคงให้เงินมันพูดแทนคุณโลกเปลี่ยนเร็วแต่พฤษภมีระบบจะมั่งคั่งเหนือทุกคลื่นกระแสฉะนั้นคอร์สนี้เนี่ยมันยังไม่เสร็จผมมาให้ราคาโปรโมชั่นนะ สำหรับชาวราศีพฤษภที่สนใจตอนนี้นะฮะคอร์สจะเสร็จแน่นอนก่อนวันที่สามสิบมิถุนายนช่วงนี้เป็นราคา pre-order ที่ยังไม่เสร็จ นะฮะจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าคอร์สเสร็จตอนนี้ผมให้ราคาโปรโมชั่นเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณจะได้สมุดภารกิจเล่มนี้ส่งตรงถึงบ้านหรือบางคนอยู่ต่างประเทศส่งเป็นไฟล์ให้ได้ และจะได้ลิงก์เป็นคลิปเรียนนะฮะเป็นวิดีโอที่ดูซ้ำได้ตลอด หากคุณคือราศีพฤษภคุณคือผืนดินที่ปลูกความมั่งคั่งได้ยาวนานที่สุด แค่คุณลงมืออย่างมีระบบและไม่ยอมแพ้กลางทางฉะนั้นคอร์สนี้นะฮะ ห้ามพลาด นะฮะ จะเป็นระบบปลูกเงินของจักรวาลเป็นหนึ่งร้อยกฎมั่งคั่งของราศีพฤษภ เฉพาะคุณเลย นะครับ นั้นก็ทักแอดมินไปไปรับโปรนะครับ